วันนี้นะ ปูนปูนปีนปีนปันปันไม่ได้ไม่ได้มา แต่ว่า เออ มันก็ขำดีเหมือนกันแหละ ตอนบ่ายกำลังคุยงานอยู่ กับพระอาจารย์ องค์หนึ่ง ในห้อง ก็จะมีประตูกระจกใสๆกรองแสง แล้วข้างนอกเป็นหน้า ข้างนอกก็เป็นนอกชาน คุณแม่ปอมๆมาเลย เพราะในห้องมาเปิดไฟ เข้ามากับ อีกสองตัวก็ไม่ทราบว่าเป็นใคร ว่าดูหน้ามันเหมือนเหมือนกันนะ แต่รวมแล้วมาสาม มาก็เขาเขา เอาหน้ามาส่องตรงกระจก ไอ้ตรงประตูอ่ะ ครูผู้ใหญ่ก็นึกว่ามันมาขออาหาร เหมือนอย่างทุกครั้ง หรือมาเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยสมัยตอนเขายังเด็กๆเขาก็จะมาเยี่ยมอย่างเงี้ย เขาจะเอาหน้ามาชิดประตูนะ คิดดูสามตัวต่างมาชิดอย่างเงี้ย ก็เข้าใจมันคงจะมาขออาหารมั้ง ก็ลุกขึ้น เดินไปได้ก้าวเดียวดูไปที่ก็มองเห็นอ้าวอาหารก็เตรียมไว้ให้ขนมปงขนมปังแล้วก็ฉีกไว้เสร็จเรียบร้อย ก็เลยกลับมานั่งที่เดิม แล้วก็นั่งสังเกตดูก็หยุดการคุยเรื่องงานกับพระอาจารย์ เอ๊ะมันมาทำไม อ๋อ เนื่องจากว่าเขาเพิ่งคลอดลูก แล้วก็เลี้ยงมาโตระดับหนึ่ง ตอนนี้อยู่ในช่วงที่เขามาปรับปรุงโฉมใหม่ เขาก็มาแต่งเนื้อแต่งตัว อารู้ได้ไงว่ากำลังแต่งเนื้อแต่งตัว คือ คนแม่ปอมๆก็มาชิด แล้วก็เอียงหน้าคล้ายๆส่องกระจกนะ เอียงไปอีกตัวหนึ่งเข้ามา ใช้ผมอ่ะ หัวมันก็ฟูๆขึ้นก็แค่จะเอาทรงใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ฟูๆอีกตัวก็มาเป็นกองเชียร์ก็ไปอยู่ใกล้ๆคล้ายๆแกมาชื่นชมว่าใช้ได้หรือยังอะไรเงี้ยหรือใช่ไหมใช่หรือไม่ใช่อะไรต่างๆเหล่านี้ เออแปลกเนี่ยเออพฤติกรรมของนกกระรางหัวขาวนี่มันน่าศึกษามากทีเดียว ก็มาแต่งเนื้อแต่งตัวคล้ายๆว่าอืมลูกเราก็โตแล้วเราก็ตั้ง firm and fit ชีวิตจะได้สดใส นี่ต้อง firm and fit ชีวิตจะได้สดใสจะได้ดูแต่งทรงผม ไอ้ที่อย่างนี้ไอ้ที่เขาทำอย่างนี้เพราะคุณแม่ปอมๆอยากสวยอืม
อยากสวย อยากสวย อยากสวยจะทำยังไงดีหนอ อยากสวย อยากสวย อยากสวยจะทำยังไง อยากสวย กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีนี่ไง
หืม อืม พอได้
คนที่มันสวยใครๆก็แบบว่าถูกใจ แบบว่าสวยไงจะทำอะไรก็ดูดี คนไม่ค่อยสวยไม่ค่อยจะเกิดเลยสักที เหี่ยวมันทั้งปีเมื่อไรจะดีนะเรา แบบว่าสวยแล้วเรียวร้ายทำไมคล้ายๆน่าเอ็นดู เดียงสาไม่ชี้ไม่รู้ไม่เป็นไรก็มันสวย เรามันเป็นไงทำดียังไงก็แค่สวยไม่เหมือนที่เขาสวยๆก็เลยเซ็งจะตายช้า อยากสวยทำไมไม่ค่อยสวยก็ไอ้กระจกเห็นสวยส่องแล้วไม่สวยอย่างเนี้ยไม่สวยแล้วยังจะปากเสียมันชักจะอ่อนจะเพลียอย่างเงี้ยจะไม่ให้เศร้ายังไงล่ะนอ
หวานจงอยู่เรื่อยเชียว
อยากสวย อยากสวย อยากสวยจะทำยังไงดีนอ อยากสวย อยากสวย อยากสวยจะทำยังไง อยากสวย
คือเขาอยากสวยนะคุณแม่ปอมๆแต่ปากเขาเสีย มันเหลืออันล่างอันเดียวอะ แล้วลิ้นอยู่ข้างบนแล้วข้างบนมีนิดหนึ่ง สองแล้วสองมันแหมมันน่าถ่าย วิดีโอมาให้ดูจังเลย เสียดายเราก็ไม่รู้ว่า อีกกี่ปีกี่ปีมันจะทำอย่างนี้อีกเนี่ย เอียงหน้าแต่งน่ารักอ่ะแล้วก็หน้าทึ่งหน้าอัศจรรย์เนี่ย อืมคุณแม่ปอมเขาอยากสวย แต่ว่าปากเสียเลยมาโทษกระจก